เด็กนี่กินเผ็ดแล้วเขาก็หยุดนะคะพี่น้อง แต่ผู้ใหญ่กินเผ็ดแล้วทำไมยังดันทุรังไปต่อล่ะ ไม่เข้าใจจริงๆเลยอะ <laughs> ก็มันอร่อยนี่นะ มันอร่อยค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆมากนะคะ สุดยอด อืม ยายเล็กกินไวไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ยายเล็กกินไวมาก อืม อืม ยายเล็กกินไวมากจริงๆอะ อ่อนๆพี่น้อง เอาไปลวกก็อร่อยนะคะ กินดิบก็ได้ค่ะ มะระมะระ มะระขี้นกค่ะ เป็นยานะคะ ทานเข้าไปค่ะพี่น้อง หวานเป็นลมขมเป็นยาค่ะพี่น้อง อืม ระหว่างลูกเล็กกับลูกใหญ่ลูกไหน ขมกว่ากัน ถ้าจะให้ยายเล็กตอบยายเล็กว่าลูก ลูกเล็กขมกว่านะคะ ลูกใหญ่นี่ ขมน้อยกว่าค่ะ สำหรับมะระนะคะ จริงๆค่ะ ลูกเล็กนี่ขมมากกว่า ลูกใหญ่นี่ขมน้อยกว่าค่ะ จริงๆ ติดตามให้ด้วย คุณติดตามให้ด้วย สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ คุณ Korea you you come from Korea thank you so much ค่ะ Thank you so much welcome to my channel ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณค่ะบ่แม่นมาตั๋วยายเล็กอีกบ่เนาะ บ่แม่นเป็นคนไทยละแกล้งไปตั้งชื่อเป็น ภาษาเกาหลี ภาษาญี่ปุ่นไปบ่เนาะพี่น้องเอ้ย โดนตั๋วอยู่เรื่อยเด้พี่น้อง ย่าสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะย่า ย่าจ๋ามาเด้อ ย่า วันนี้ตำซั่วข้าวปุ้นกับ ไส้หมูค่ะ ไส้หมูตุ๋นค่ะย่าอร่อย เมื่อเช้าเห็นย่าทำอะไรทาน อุ้ยหลายอย่าง <laughs> ขอบพระคุณนะคะย่าจ๋าขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขายของหมดหรือยังอะ เมื่อวานยายเล็กไม่ได้ไลฟ์ค่ะย่า ฝนตก ฝนตกค่ะ เมื่อเช้าก็ตกเพิ่งหยุดยายเล็กก็เลยรีบ เพราะว่าเมื่อวานเว้นไปหนึ่งวันแล้วนะคะ เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์ค่ะ ก็เลยมาไลฟ์เอาวันนี้รีบรีบไลฟ์เดี๋ยวคงมาอีกมั้ง นะคะ เพราะว่าเมฆเมฆยังเยอะอยู่นะคะ ขายหมดหรือยังอ่ะขายของหมดหรือยังคะย่า คุณสุนีสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ยังค่ะยาบอก น้องบัว I'm very glad you coming my channel น้องบัวคนงาม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ได้ขอโทษด้วยไม่ได้ไปบ้านน้องบัวหลายวันแล้ว นอนแต่วันค่ะ เพื่อนๆที่ขึ้นดึกๆนี่ก็เลยไม่เจอหน้ากันเนาะยายเล็กนอนแต่วัน อย่างเมื่อคืนนี่ก็สงบสงเงยอยู่บ้านเพื่อนสองทุ่มสองทุ่มครึ่ง ตื่นขึ้นมาเพื่อนยกมือสีชมพูพอดี ไม่รู้ยกทันไหม <laughs> ได้ยกอยู่ไม่รู้จะทันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย วันวันพระไม่มีหนเดียวนะน้องบัวคนงามเนอะขอบพระคุณนะคะบัว ขอบคุณค่ะ มาเด้อตำข้าวปุ้นเด้อวันนี้ตำซั่วข้าวปุ้นกับไส้หมู ไส้หมูตุ๋นค่ะ อืม มาหาน้องบัวจ๋าอ๋อท้องร้องจอกจอกเลยใช่ไหมคะ อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ มาเด้อมาเด้ออร่อยมากตำเองเนาะจะตำให้อร่อยขนาดไหนก็ได้เนาะน้องบัวเนาะตำเองยายเล็กตำเอง มีผักปังลวกด้วยน้องบัว อืม ผักปัง แล้วก็มีดอกผักกันจองลวกด้วยเนี่ย น้องบัว อร่อย ผักผักอีสานอีสานนะคะ ผักอีสานอีสานเนาะอันนี้คือใบผักปังนะคะ ที่ยายเล็กกำลังกินอยู่เนี่ย ใบผักปังอืม